โอ้โหนอนสบายเลยนะไอ้หนุ่ม แยกเลยน้องพี่รู้ว่ามันเยอะเว้ยตีเยอะแน่นอนพี่บอกเลย
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้วไหนปืนมึงเพื่อน <laughs> มันบอกได้ปืนแล้วกูเห็นแต่มึงถือมีดอะ ว้าวข้างหน้าพี่น้องกูโดดกูไม่สนใจไปเจอกันไม่มีปืน ปืนค่ะอยู่ไหนน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปที่อื่นแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ไปชุบ มอตีโอ้โหไม่โอ้โห เอ๋ ตอนนี้เหลือเก้าคนนะครับ เฮ้ยนี่นี่ อ้า คือยิ่งแรงใช่วะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันไอ้วอด้วยเฮ้ย มา
ขอบคุณนะ
<laughs> อาหารอันโอซะของเรามาแล้วว่ะทุกคนน้องๆไปพวกเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นก็มีแต่กูจะเอาฝั่งนี้อ้าวล้มไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวเออสวย เออขับรถชนมัน อ้าว ยังวะ โอ้โหไดมอนด์สี่เอาวะทุกคน ต่อไปแรงเราวะไปนิดนึง
หมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมีสไตล์โอ้โหไม่ได้ไม่ได้พูดกับพี่รันมากน้องน้องต้องพายพี่โดดเลยน้องน้องพายพี่โดดเลยพี่พี่เล่นเกมนี้ไม่เป็นน้องต้องพายพี่โดดละทางแยกก่อนอันนี้อันนี้คือเราจะหลบตี้ตี้ใช่ไหมถ้าน้องจะโดดน้องโดดเลยน้องเอออันนี้คือเราจะเล่นแบบแคมป์แบบแบบจริงจังไงนะโอเคปะอ๋อมันเป็นวงฟ้าโอเค แม่งเลยนึกว่าจะหลบดี เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนของตัวเอง โอเคหิวเลือดหิวเลือดหิวเลือดกูจะหิวทำไมวะเลือดกูก็เต็มอยู่แล้วเด็
อย่าหาท
ปิดเสียง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดเลยเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 หกวิห้าสี่สามสอง หนึ่งมาเปิด ฮ่าฮ่า แม่งก็ต้องใช้กุญแจ ไปจ้าเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าน้องข้างหน้าน้องข้างหน้าน้องสองตัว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 น้อง สองตัวน้อง พี่ปล่อยน้องไว้ตรงนั้นแหละพี่ไปก่อนนะเจอกัน bye bye อ้าว
สกีบีดี้แบล็คกำลังเฉิด
อ้าว น้องกูไปไหนอะ น้องน้องกูไปไหน
แต่โดนเรียกล้างจาน
เอ้ยน้อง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 ผมหาย น้องผมหายทุกคนน้องน้องน้องผมหาย ผมผมต้องไปตามน้อง น้องกูก็อยู่นี่เนี่ยวะเฮ้ยมาอยู่นี่น้อง โอ้โหปืนปืนแรงจังอะ เฮ้ยอย่าบอกนะเองได้โอ้โหน้องเองสุดว่ะจริงเมื่อกี้พี่ไม่ได้หนีเองเลยนะเว้ยพี่บอกเลย
จริง
มันเหมือนมีตัวหนึ่งเว้ยแต่อยู่ฝั่งนู้นน่ะแต่มันเฮ้ยโน่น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  กดไม่ทันไอ้น้อง
ไม่ได้หนีจริงจะริ้ง
กูโดนยิงเฮ้ยช่วยกันเร็วเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งทำอย่าอย่าอย่า เออเอาดิเอาดิเอาดิต้นต้นน้องต้นเอ้ยนี่ดูเจอเจอต้นม่วงกูไปไงต้นแซ่บแซ่บแซ่บเฮ้ยมุกนิดหน่อยก็จะขอเล่นหน่อยแล้วกันต้นม่วง ป้าน้อง
เรดซันอินเดอะสกายพง
ไป ไปเลยไปคนเดียวเลยน้อง เองนึกว่าพี่จะไปกับน้องเหรอวะ แม่งยังสูงแล้วไม่อยากไปเล่นตรงนั้นเลยวะมันสูงเกินอะ เฮ้ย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  สวยน้อง เดี๋ยวบอกนะว่าอยู่บนบ้าน โอ้ไหวอยู่แล้วอยู่ไหนของมันวะ เสียชีวิตอะวัตะวัด บทเท่าไหร่บทเท่าไหร่บทเท่าไหร่สามสิบสามโอ้โหแล้ววันนี้คุณจะเรียกไปแดง ไปน้องเอ็มพาไปไหนพี่ไปนั่นอะ อุ้ย skin แมวโคตรสวยกระบะซิ่งมันคือกระบะซิ่งเลยนะเว้ยอันนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะเฮ้ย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 อ้าวอ้าวน้อง น้องจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้หืม อ้าวแม่งเลย ไวจัง เอ้ย ใต้น้ำน้องเออใต้น้ำสักที่อ่ะลองลองหาดูลองหาดู โอ้โหอยู่นู่นสองตัวเลยจบแล้วล่ะ บทเท่าไหร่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  สามสิบสองอีกร้อยอีกกี่ร้อยแต้มวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหุยหุยหายไปไหนวะเฮ้ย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 มันหายเว้ย ทำอะไรอ่ะทำอะไรมันวะ เมื่อกี้มันวิ่งติดทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นเห็นแบบผมปะ <laughs> ยิงไม่ออก ยิงกากูไม่ออก ไล่เก็บหมดอะบอกเลย เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ผมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้ย ขาคู่เล่นโคตรมัน จริง เอาว่ะเราจะแรงแดงแล้วว่ะทุกคนสิบคิวว่ะรอบนี้ เฮ้ยชนอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรวะเฮ้ยน้องขาเปล่าน้องเออไม่ใช่ เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีก่อน เออ มา มาตรงนี้ให้หมด พวกเองมาตรงนี้ให้หมด มีอีก อืม อืมมา ตรงนี้แหละที่ปั๊มคิว <laughs> ที่ปั๊มคิวที่ปั๊มคิว <laughs> เฮ้ยนี่ ตามมาน้องๆ เฮ้ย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  แม่งหันมายังเร็ว reflex มันเร็วว่ะไอเนี่ย reflex วัยรุ่นว่ะ เยอะถึงแรงแรงแดงแดงครับ เฮ้ย มอตตี้ครับ <laughs> อยู่ใส่กันครับเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เฮ้ย เอ้ยจบ
กลับมาละ
อ่ายังไม่จบเลยว่ะบางนันตุย น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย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 แม่งเอ้ยวิ่งอย่างเร็วเลยกู อย่างงี้ก็ได้หรอ ในที่สุดแล้วก็ขึ้นแล้วครับอีเราอีกโอ้ my god โอ้โห ขึ้นโคตรง่ายโอ้แบบบวกแบบสุดๆอ่ะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ